กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยวันนี้จะได้กินปูจ๋าในรอบกี่ปีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องป๊อด บ่ต่ำกว่า สามสี่ ปีมั้งพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กิน ปูจ๋าจนลืมรสชาติไปแล้วพ่อแม่พี่น้องว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อ่า หอยทอดพ่อแม่พี่น้อง ต้นหิมนี่จะเป็นหอยทอด เอ่ออย่างเดียวเนาะแล้วก็ตั้งกลางนี่จะเป็น หอยทอดทะเลรวมจะมีปลาหมึกมีอย่างตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้ก็บ่ได้กินมาปอโตโตโตบ่ต่ำกว่าสามปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ หากับข้าวกับปลา มานั่งกินหอยทอดลำๆด้วยกันเนอะพ่อแม่พี่น้องมา หอยทอดทะเลรวม อืม มันบ่ปุ๊ดนี่พ่อแม่พี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆ อืม หอม อืม เหมือนนานต้องกินเตี๋ยต้องกำใหญ่ๆผมแม่พี่น้อง อืม ซีฟู้ดจัดจ้านขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ปูจ๋านี่เปิ้นก็จะเอาปูมาคลุกกับแป้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ใส่เครื่องหมักต๋ามสูตรของเปิ้นน่ะเนาะ แล้วก็ปั้นๆ เอามาใส่ เอามาใส่ในกระดองปูนะครับผม รสชาติก็แล้วแต่บางเจ้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่เจ้าเนี่ยน้ำจิ้ม โอ้โห เด็ดขนาด อู้ แซ่บ ฉ่ำๆ ป้อแม่ปี้น้อง อืม อืม ปูจ๋า ซีฟู้ดเยียะน้ำจิ้มต้องรสจัด ป้อแม่ปี้น้อง ลำ จัดๆ แซ่บๆ อืม ขอโทษครับ ป้อแม่ปี้น้อง อืม อืม ใหญ่ขนาดป้อแม่ปี้น้อง อื้อหือ ยุงบินใกล้หูให้ป้อแม่พี่น้อง วีวีวี เมินนานได้กินเตี้ยลำขนาดป้อแม่พี่น้อง บ่ค่อยได้ออกไปไหนป้อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ไปแต่โรงพยาบาลเนาะ พาแฟนไปโรงพยาบาล บ่ค่อยได้ไปตามงานอิหยังต่อแดเนาะป้อแม่พี่น้อง วันๆยากแต่การ อืมเมินนานได้กินเตียก อืม ปลาเกณฑ์แตกแล้วป้อแม่พี่น้อง เมื่อพามาพร้อม ปูเป็นปูม้าป้อแม่พี่น้อง ปูม้าชิ้นใหญ่ๆ <laughs> ใบตองเปิดป่ะแม่พี่น้อง อันนี้ทับไว้ครับ อืม ข้ามไปเดือนหน้ากับต้นหน้าฝนแล้วเนอะพ่อแม่พี่น้อง อืมปูจ๋าหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้องเอาผักจิ้มกับซีฟู้ด ใครอยากกินข้าวขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ลำ <laughs> โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง ลำขนาดเนาะ เมนูอาหารก็จะเป๋นของคนไทย คนภาคกลางเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คนภาคกลางตี้เปิ้นอู้ไทยอู้หยังเนี่ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ ก็จะเป๋นเมนูปูจ๋ากับผัดไทยเนาะ น่าจะเป๋น ต้องก็ว่าเป๋นเมนูภาคกลางอะเนาะ แต่มันก็มีทั่วหมดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สมัยนี้เนาะ ใต้ก็มี อีสานก็มี อันนี้เหนือก็มีเนาะ <laughs> ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็กิ๋นได้ทุกภาคเนาะ มีหมดทุกภาค อ่า รสชาติปูจ๋านี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตึงว่า โอ้ย รสจัด แซ่บ เผ็ดจัด ป้อแม่ปี้น้อง ทอดหอย ป้อแม่ปี้น้อง ทอดหอยกับทอดหอยทะเลรวมนี่ก็น้ำจิ้มก็หวานก๋ำลังดีเนาะ ใครอยากกิ๋นข้าวตวย ป้อแม่ปี้น้อง ลำเนาะ ลำ แต่ละร้านนี่ก็เสน่ห์รสชาติแตกต่างกั๋นไปเนาะ จุดขายของเปิ้นแต่ละร้านก็ อย่างเช่นปูจ๋าเนี่ย จุดขายเปิ้นก็จะเป๋นน้ำจิ้มเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ละร้านก็จะเยียะเสน่ห์น้ำจิ้มบ่เหมือนกั๋นเนาะ ปูจ๋าเนี่ยก็อยู่ตี้ว่า จะลำบ่ลำก็ เอ่อ อยู่ตี้ปริมาณปูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้ ตี้ ตี้เปิ้นใส่มาเนี่ย ก็แล้วแต่สูตรบางร้าน บางร้านใส่น้อยอาจจะปรุงเครื่องแบบลำก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ ต้องกิ๋นมาก็หลายเนาะ เพราะว่า เอ่อ ตอนตี้ปรุง ตอนตี้เอามาเป๋นก้อนๆเนาะ ปั้นๆเป๋นก้อนๆเนี่ยก็ จะมีก๋านปรุงเครื่องปรุงหยังอยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปรุงรสชาติครับ แต่ส่วนเนื้อปูเนื้อหยังเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ เอ่อ มันก็เป๋นบางครั้งก็ใส่นักบ่ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าใส่นักมันก็จะ <laughs> บ่ได้กำไรเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ในฐานะ เอ่อ เป๋น เอ่อ ลูกป้อก๊าแม่ก๊าเหมือนกั๋นเนาะ คือมันหลายอย่าง ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ถามว่าลำก่อก็ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันก็เหมาะนะ น้ำจิ้มก็แซ่บ เอ่อ ต้อมจะอู้ถึง เอ่อ ในฐานะต้อมเป๋นลูกป้อก๊าแม่ก๊าเนาะ เป๋นบางครั้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันก้าใช้จ่ายมันนักเนาะ เอ่อ อย่างเช่นเติมน้ำมันละ ป้อแม่ปี้น้อง เติมน้ำมันไปซื้อของ เติมน้ำมันเอาขนของมาตั้งร้านขายเนาะ ไหนจะจ่ายก้าตี้แหม ไหนจะก้าแก๊ส ก้าถุง ก้านู่น ก้าเพ่ ก้าน้ำมัน ก้าต้นทุนตี้ซื้อมา โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง อุ่นว่าอุ่นเสี้ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ยิ่ง เอ่อ ไปนั่งขายเนี่ย ยิ่งไปนั่งขายแล้วก็เวลาขายแบบคนบ่มีเนาะ ฝนตกมาฮึมๆๆๆนี่นะ เอ่อ เปิ้นก็บ่ออกจากบ้านกั๋นเนาะ ขายบ่ได้ขายมาหมด ส่วนตี้มัน มันเก็บไว้บ่ได้ก็นั่นน่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้นทุนก็ยิ่งดันสูงขึ้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ป้อก๊าแม่ก๊านี่ก็จะฮู้กั๋นดีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าขายได้ก็ได้กำไรเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เออ ยิ่งหน้า ยิ่งหน้าฝนหน้าหยังเนี่ย โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง ร้านกับข้าวกับป๋า วันใดฝนตกมา คนหนีมานี่ก็ โอ้ยเนาะ น้ำต๋าตกใน ป้อแม่ปี้น้อง มันร้านเสื้อผงร้านเสื้อผ้าเนาะ ก็ถ้าตกต๋อนตี้ขายของนะ ต๋อนบ่าแลงเนาะ อ่า ขายนัดเจ๊านัดแลงอะหยังก็ว่าไปเนาะ กาดเจ๊ากาดแลง ถ้าเป๋นกาดก็จะมีหลังคาอยู่แล้วเนาะ สบายสบาย แต่ถ้าขายต๋ามตลาดนัดเนี่ยเนาะ เปิ้นจะกางร่มกางหยัง ป้อแม่ปี้น้อง กางร่มกางหยังไป ถ้าฝนตกมาก็ต้องหาอะหยังมาคลุม กางลงกางร่มเนาะ โอ้ ต้อมก็ <laughs> ผ่านมาหลายอย่างแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ป้อก๊าก็เป๋นมาแล้ว ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แพไปแอ่วต๋ามงานต๋ามหยังก็ลองซื้อกิ๋นผ่อเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คือ เอ่อ ปูจ๋าก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ เอ่อ ทอดหอยทอดก็เหมาะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หอยทอดทะเลรวมก็เหมาะ เอ่อ รสชาตินี่แล้วแต่แต่ละร้านเน้อเนาะ ว่าเราจะถูกปากร้านใด แต่ก็ลำหมดกูร้านเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วก็วันนี้ก็มาบรรยากาศบดๆเหมือนเช่นเคย ป้อแม่ปี้น้อง อบอ้าวเหงื่อแตกเหมือนเดิมเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเหมือนเดิม แล้วก็บ่ตก ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเน้อเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ